ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515นะฮะอยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่แซนเวดตัวเรในตำนานนะครับอันนี้ก็ไม่เชิงโฟกัสแซนนะครับโฟกัสรวมๆไปเกมนี้เนี่ยเป็นเกม ขาดขานะครับก็คือ ได้สายตาเนี่ยก็คือ35นะครับแต่ในระบบการเล่นเนี่ยเกมเนี้ยก็คือ2-6นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีตัวเนี่ยไปแจกให้ฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือแบบ25มันดีกว่า35แล้วมีตัวหนึ่งเข้าไปแจกมันก็เหมือนแบบว่าไปช่วยฝั่งนู้นอ่ะมันกลายเป็น2-6ได้ในเกมนี้นะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะมีการโหวตรีครับผมไม่รีก็คือผมชอบคนน้อยอ่ะคือคนน้อยมันได้เปรียบทุยไม่ใช่ครับวันนี้เป็นรีเพย์ กดไม่กดเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับมาดอนบอกกดหน่อยค่ะ ดอนบอกกดหน่อย ไอดอนแม่งฟอร์มผมก็เคยแบบว่าฝั่งนู้นไม่รีให้เลยพิมพ์ ค่าไปเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเผื่อจะรีสัตว์เหมือนเดิมไอ้เหี้ยก็ไม่รีกูอยู่ดี ก็ตัวแรกดูไปแล้วครับแม็กมัดต้นเกมเลยและที่สำคัญนะครับเกมนี้เนี่ยเป็นโหมด NM ด้วยนะครับก็คือ normal นะครับตายไปแล้วเสียเงินนะครับ ซึ่งมันก็จะยากกว่า CM นะครับคือ CM เนี่ยเราเงินไวใช่ไหมปล่อยไปท้ายเกมกลางเกมเดี๋ยวเราก็เราโหดก็เกิดนะครับพอเป็น NM เนี่ยต่อให้เราได้เปรียบในเรื่องเงินเด้งไวเนี่ยแต่ถ้าเราตายบ่อยนะครับมันก็ไม่เกิด ผมก็บอกทำไมไม่ลากมา ตอนแรกเหมือนมันก็ตั้งใจเล่นปกตินะแต่เหมือนทะเลาะกับลีเจแนเล็กๆเลยงอนยาวเลยทีนี้ สลัดขนไปครับลีเจแนไม่สนใจครับไปดักคีปครับผม แล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับตายฮะ ควายมาดอนบอกควาย มึงก็ไม่ช่วยกูเลยนี่ครับประเด็นมันก็จะตรงนี้แหละครับ เกิดจากลีเจแนไม่ช่วยอามาดอน แทนที่จะได้ใช่ไหม โอเคคลิปช่วยตีครับปั่นไปยังไงจังหวะนี้ทีเดียวปั่นไหมสวย มีการบวกขอรีอีกแล้วนะครับต้องการ6เสียงเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการรีเกมนะครับตอนนี้มีอยู่8ที่นั่งนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับได้หมดเลย
สุดยอดกล้วยทอด 2ถุง
สวยงามแปลว่ามีอย่างน้อยแน่ๆเลยครับ2เสียงไม่กดอาจจะ3 4 5 6 7 8 9ไม่รู้เหมือนกัน รอล้านเหรอ แทนที่จะช่วยกูเอามันไอลีเจแนควายช่วยกูมึงยืนนิ่ง แล้วด่าเจแนบอกว่ารอล้านเหรอรอล้านอะไรล่ะเขาล้านอะไรเขาอยู่คนเดียว เรื่องนี้ก็คุณก็ตัดสินเองนะเห็นแก่ตัวแบบนี้ไปเล่นคนเดียวนะ นี่ทุกคนก็ต้องตัดสินแล้วครับใครผิดใครถูก ผมไม่รู้ผมเป็นคนกลาง ยังไม่รอแน่มึงอามาดอนยืนดูด้วยเรียบร้อย อามาดอนอาจจะไปช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ยังไงตอนนี้ก็น่าจะยังไม่งอนหรืองอนแล้ว งอนยัง เอาวันนี้น่าจะงอนแล้วล่ะ คือแบบไอ้เหี้ยตัวเดียวอ่ะมึงงอนเลยเหรอวะ กูแจกให้ไม่ชอบพวกเห็นแก่ตัวเอาละครับผม อ่ะคุณว่าใครเห็นแก่ตัวไอ้เหี้ยมาดอนเห็นแก่ตัวหรือว่าลีเจนเน่ ลีเจนเน่ขำ ตกลงใครเห็นแก่ตัวกันแน่วะ มึงหรือเปล่ามาดอนไอ้ชิบหายตัวเดียวมึงให้อภัยกันไม่ได้เหรอวะ ตัวเดียวเอง คุยกันดีๆสวยเนี่ยมันก็กลับมาคิวได้ทั้ง 2-3 ตัว ทะเลาะกันเรื่องแบบขี้มดอ่ะ ถ้าบอกเป็นผู้หญิงกูเชื่อไอ้เหี้ยใจโคตรน้อยเลยอะ ไม่รู้มากลางอีกแล้วเห็นแก่ตัวยืนนิ่งรอลาดกูไม่ตายไม่ช่วยเอาละครับผม โอ้โหแคนดังด้วยสัตว์แคน DE เหี้ยแต่ก่อนแคน DE Demon Eye นะมึงโอ้โหอยู่แขนแข็งทำตัวสังหมายิบหาย ตอนนี้ช่างแซนก่อนครับดูบนก่อนแซนยังไม่มีบทมากมันก็ทำอะไรมากไม่ได้ <laughs> ยืนกลางกับมูล ยังไง ได้ไหมอิเล็กทริกจับสวย ได้ไหมทีเดียวครับลิเจแนลากขวานไปคีบช่วยตีโอ้โห ลิเจแนกดไปซี่ เวลกูก็ไม่ขึ้นไม่ช่วยไม่มีน้ำใจก็ดีจะแจกให้ บอกว่ามันไม่มีน้ำใจมาช่วยมันเลยแจกให้ คือเขาไม่ช่วยแค่ตัวเดียวมึงแจกคืนตัวเดียวไม่ได้หรอวะ มึงแจกไปเยอะแล้วเนี่ยแซนปลาทรายไปครับจังหวะนี้มีรูน double ด้วยครับ โอ้โห double บวก rune เฮส ตี สวยมาแล้วครับ 1-0 อิเล็กทริกบอกว่าแจกทำไมวะตอนแรกอิเล็กทริกก็เล่นอยู่ปกตินะ ดูมันทำกับกูสี่แรงน้ำใจชิบหาย <laughs> อะไรก็มันดักคีมอยู่ บนสามนี่บนสามบนสามยังไงพี่ดอนตีพี่ดอนพี่ดอนพี่ดอนดอนสลัดคนดิ เอาแซนได้คิว <laughs> เอารอเฉย รอเฉย คอไว้ครับโอ้โห3ตัวครับ ได้ไหมเอาได้อยู่ครับ
ล่อซะมือแหก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
ไปเลย
กันเล็ดผลักไปครับ ปั่น ปั่นได้อยู่นะ1ตัวตีโอ้โหไม่ปั่นนะผม เก่งมากก็ดี อยากรู้จะชนะยังไงอาบดอนบอกว่าอยากรู้จะชนะไงถ้าแบบ กูไปแจกให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะเดี๋ยวมึงดูนะจะชนะยังไงอ่ะ <laughs> มึงก็ดูไว้ว่าเขาจะชนะยังไง จึ๊ก อ่ะสวยงามครับแซนตอนนี้สกอร์สูสีครับ9-8ดอนเนี่ยแจกไป กี่ตัวเนี่ยแจกไป 5-0 นะครับ คอไปครับคลอ ก็ตอนนี้ปิดเทอมกันยังอ่ะไม่ปิดก็ ด้วยกฎสถานการณ์บ้านเมืองก็น่าจะบังคับให้ปิดใช่ไหมโควิด มันก็ไปดูดีดีก็คนไม่กระทบมากถ้าใครแบบเรียน พวกปกติอะไรเงี้ยเดี๋ยวพยายามลงคลิปทุกวันแล้วกันใจ ปิดเทอมก็ออกไปไหนก็ไม่ค่อยจะได้ใช่ไหม นั่งดูคลิปไปอะไรก็ปิดหมด สงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นใช่ไหมปีนี้ เอ้ยสับโอ้โหสับไม่ทัน สับไม่ทันโอเคแต่ได้2ครับ ยังไงแซนช่วยอยู่ครับได้ไหมจังหวะนี้ทีเดียวโอ้โหเจอผัก เอาละครับวิ่งตามอยู่ครับ3 2 skill 1 cooldown แล้วจังหวะนี้อมราตันมาปาทรายไปโอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รอดไหมเฮ้ยพี่ดอน <laughs> สงกรานต์เขาก็แบบยกเลิกการหยุดใช่ไหม คือบางคนอาจจะแบบด่าว่าเฮ้ยเฮียสงกรานต์ปีมีครั้งมึงเลื่อนทำไมวะถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งนะมันมีบทความหนึ่งที่แม่งเขียนไว้ว่า อ่ะถ้าสมมุติว่า คือเขาให้ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มันเป็นแออัดถ้าใครสงกรานต์น่าจะรู้ว่าเป็นวันหยุดที่ยาวและใหญ่ที่สุดของประเทศเราถูกปะคุณดูพวกขนส่งดิพวกหมอชิดพวกอะไรเงี้ยพวกท่ารถตู้อะไรเงี้ยคนรวมกันแบบเป็นพันเป็นหมื่นคนนะ ถ้ามีคนหนึ่งในนั้นติดแล้วกลับไปบ้านอ่ะความชิบหายมันก็จะบังเกิดอันนี้ผมเข้าใจนะ เข้าใจตรงนี้ ในเรื่องที่แบบไม่ ให้สงกรานต์ไม่หยุดอะไรเงี้ย ก็คือคนทำงานมันก็โวยดิเฮีย <laughs> ปีหนึ่งถึงจะได้หยุดอะไรเงี้ย อ่ะแต่ผมก็ไม่มีงานทำครับผมก็ไม่มีผลกระทบ <laughs> ยังไงก็ได้ นะก็มาดูเกมของเราต่อดีกว่านี่ครับผม
One of your structures is under attack.
แต่คนบอกสลิม <laughs> คนบอกกูสลิมอีก นี่สับสวย แล้วบอกว่าเราจะไม่แซว นายกแล้วบางคนบอกสลิมลิมเฮียแล้วมึงไปแซวดิ โอ้โหคนแซวแม่งอยู่ในทวิตอ่ะมึงโดนล่าเจอหมอแม่งโดนเรียกพบอ่ะ <laughs> ใครจะไปกล้าแซวใครจะเอาตัวเองมาเสี่ยงวะแม่งไม่คุ้มเลยฮะ และยิ่งเราแบบคดีเยอะ <laughs> คดีย้อนหลังนี่บาเลยอะ โดนไปนี่ล่มยอด
One of your structures is under attack.
มาก็มาเข้าสู่เกมครับ เฮ้ยทำไมอามาดอนเวลน้อยยังวะอิเล็กทริกก็เวล3เองนะอิเล็กทริกก็ไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ ยังไงแซนเวทตัวเล่นตำนานเอ้ยจึ๊ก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 เอาลังปลอมไปตีสวยไหมได้ไหมทีเดียว โอ้โห ลังปลอมตีจนตายครับ อามาดอนบอกล่าง ล่างคืออะไรอะล่างไปแจกหรือล่างอะไร รีเจนแนอยู่บน <laughs> นี่สปาย ด้วย
One of your structures is under attack.
เอาวะ มีพายกระซิบ แจกไม่พอนะครับยังพายกระซิบอีกบอกให้เอาล่างรีเจนแนอยู่บน ได้ถูกตาหน้าว่าเพิกเฉยและถูกเตะออกไปแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อิเล็กทริก AFK ไปแล้วครับ ก็จะเป็นเหลือ3ตัวนะครับอามาดอนแจกบวกสปายด้วย กลายเป็น 2-6 ครับเกมนี้ ดอนไอเฮียรอดิดอนสลัดขนสโลเนิร์ดดอน ดอนบอดี้บ็อกดอนบอดี้บ็อก <laughs> ดอนสลัดขนดอนดอน ดอน <laughs> หลังปลอมไล่อยู่ครับแซนปลาทรายไปยังไงจังหวะนี้ดอนลาดิเดี๋ยวมันได้ตังค์ดอนมึงลาดิดอนดอน <laughs> เคนยูตัวปลอม <laughs> ตายครับผม ก็ได้เงินไป100 กว่าบาทได้ไม่เยอะได้ไม่
One of your structures is under attack.
เยอะ เอาละครับ หลุดไปแล้ว ดอนบอกจะชนะไงวะมีตัวหนึ่งแม่งคอยแจกงี้ ดูว่าดอนจะเกียนอะไรครับโอ้มีขโมยของรองเท้า2อัน รู้ป่าวว่าถ้าแจกอย่างเงี้ย สมมติว่าดอนตายเนี่ยฝั่งตรงข้ามที่เทียร้อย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  พอถ้าคิวฝั่งตรงข้ามได้200-300นะ <laughs> เพราะว่าไอ้มาดอนมันตายเยอะมันก็ได้ตังค์น้อยฝ่ายตรงข้ามมันได้คิวอ่ะ มันได้กลับมาเยอะกว่านะ นี่ได้100 กว่าบาท ไอ้100ก็โก้ เอาไปตายงี้ใครได้อะอ๋อได้อยู่ครับ179หนีกันนิดหน่อย
Have destroyed a Hellborn tower.
เอ้าไอ้นี่มึงโนมอนลาดป้อมทำไมเนี่ย อ๋อดีกว่าแบ่งให้มาดอนใช่ไหม โอ้โหตายครับ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามครับมีลานะมีกันเล็ตมีมูนมีเคน มีฟักนะครับผม ลืมบอกฮีโร่เลย ตอนนี้แซน70ยังไม่ตายครับเรียนแน83นะครับดอนแจกไป11แล้วครับออกเป็นรองเท้าเกาะนะครับกับสตรีมบูทนี่เอาวะแซงเท้าวะ รูนมินวอล์กสวยงาม ไหนดีแน่พีเคยังอ๋อได้แล้ว แต่มองอีกมุมหนึ่งเป็น NM ไง ถ้าเราคิวฝ่ายนั้นได้ฝ่ายนั้นก็ไม่เกิดนะ ฝ่ายนั้นของก็ไม่มีอยู่วันนังค่ำนะ ไงโอ้โหเหี้ยคอโดน3โดน4สวย สับโอ้โหสับว่าว สับว่าวแล้วโอ้โหตายครับ ได้มา2ครับแต่ลีเจแนไม่รอดนะผมโอ้โหเหี้ยได้ตัวเดียวด้วยลาเมียนตี้ ตายบ่อยลีเจแนก็ไม่เกิดนะเฮ้ย ยังไงดอนวาร์ปมาครับ ดอนรอไว้ดอนรอไว้ดอนรอไว้ให้มันตีหลังดอน <laughs> ตายครับผม เงินมันหนีกันไม่เยอะนะ170หรือ160อะไรประมาณเนี้ย CM แม่งต่างกันเป็นร้อยเลยนะ150กับ300กว่าได้อะ กินหมู อีแนวกินหมู เอาละครับปลาทรายครับ กด skill 2แล้วกด ulti ครับโอ้โหเรียบร้อยได้อยู่ จึก จึกจึกโอเค ได้ไป2ไอผมว่าเมื่อกี้เนี้ยถ้า ulti และ skill 2แล้วก็ค่อยปาทรายไปอะ ร่างปลอมทั้งหมดมันจะไปลุมคนคนเดียวใช่ไหม แต่เมื่อกี้สักปาทรายไปก่อนแต่บทสรุปว่าโอเคอยู่ ได้2ตัว ฝากออกโลฮิวแหละ แซนแม่งแบบว่าอย่าไม่ตายอ่ะ carry ห้ามตายครับเป็นเอ็ม นี่ออกมือฟาร์ม เอาคอครับ ตัวตะคีพับปันอยู่พี่ดอน ยังไง เฮ้ยลีแน่ ชิบหายนะ โอ้มึงตายเยอะงี้มึงก็มีของแค่นี้นะ ตาย5แล้วนะ ฝั่งนู้นออะไรครับอ5อะไรครับ เอาไงดี ตอนนี้แซนก็มีซ้ำมือใส่ฟ้านะครับผม ยังไงเคลงมาครับ แล้วว้าไปบนนะครับผมไม่กันนะครับ แจกไปตั้งเยอะพวกมึงคิวได้นิดเดียวเองเหรอ <laughs> ไปว่าเขาบอกแจกตั้งเยอะทำไมคิวได้นิดเดียว เดี๋ยวไม่แลกนะ ไม่แลกคืออะไรวะไม่แลกป้อมเหรอ นี่ดอนใส่เกราะ ดอนใส่รองเท้าผิด ดีแน่เอาเฮ้ยอีหูโทษทีพลาดมาบิงไปคอครับ สักตัวสวยได้ไป1แต่นาทีลงมา ดีแน่ได้ไป2ครับ
ทอดสองถุง
โอ้แซนไม่ลงเหรอ โอ้ลงเมื่อกี้นี้ได้เลยเนี่ย ตอนนี้สกอร์สูสีมากครับ21-22ครับขนาดอาดอนแจกไป15นะ อาดอนไม่แจกก็แบบฝั่งตรงข้ามมันคิวได้แค่แบบ6ตัวนะ ไม่แจกแล้วเบื่อพวกมึงไม่ยอมคิวมันนะ ตอนบอกไม่แจกแล้ว เองไม่คิว <laughs> ไอ้สันคิวไม่ได้ นี่มีฟาร์มมีฟาร์มมีกลับใจ ถ้าลมดีจะแจกใหม่นี่ เหี้ยลมดีแจกใหม่วะ ดอนกลับใจเหรอกลับใจมาเล่นเหรอ <laughs> กลับใจลงสนามเหรอดอนบอกเฮ้ยดูเชิงแล้วไอ้เหี้ยกู เลยเอาแรงดีวะ <laughs> เล่นเลยสู้ได้กันเลยบอกสู้ได้บอกเล่นเลยมันต้องการมึงแจกออกอะไรอย่างงี้ ผมกันเลยก็แคน MR นะ
Double damage.
ทีมกูมันโง่เอา <laughs> ได้อาดาทีมเองอีก ยังไงแซน ไม่อ่ะขี้เกียจอ่ะมาดอนบอก เฮ้ยเฮียแซนจะยิ้มวะแซน11ตัวแล้วแซนว่าไงแซน12แล้วแซนอยู่นี่ โอ้สงสารลีเจแนตายโคตรบ่อยแหละตายไป6กันตายไป7แล้วล่ะ คิวได้เหรอแล้วหล่อดีดีดี แต่ยังปิดสกอร์แซนไม่ได้นะครับ อันนี้มาแจกอีกแล้วครับ
ระวัง
โอ้โห13
Nemesis.
ใส่หน่อยเว้ย13แล้วเว้ย คือ26อ่ะสกอร์24เท่าอ่ะ ไอ้ถ้าเป็น CM ฝั่งนู้นอาจจะแบบว่า เอ้ยพอมีของแล้วฝั่งนู้นตายเยอะเหมือนกันนะตาย4 5 6ตัวดูมูลมีของแค่เนี้ย ถ้าเป็น CM ป่ะเนี้ยมูลน่าจะมีแยกล่างอะดูดเลือดไปแล้วนะผมว่านะ นี่แม่งตายไป6อ่ะก็ตัวละ200ได้มั้งตายอ่ะ อันนี้เงินที่เสียจากการตาย300อ่ะ ทำไมตายก็น่าจะมีของมากกว่านี้ ยีเน่นี่ตายไป7แต่ต้นเกมมันได้คิวเยอะนะพอได้อยู่ เอาเจอดูครับเจอซันนะผม โอ้โหไม่รอตายแล้ว อีสงสารลีเจเนล มาเฮ้ยไอ้ดอนกลับใจว่ะไอ้เหี้ย
One of your structures is under attack.
ไอ้ดอนกลับมา เล่นมาตีบ้านว่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นี่พี่ดอนกลับใจเว้ย ดอนบอกคนจริงตีบ้าน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
<laughs> ไอ้ดอนดันบ้านให้เฉยเลยว่ะเอาว่ะ เดี๋ยวแจกต่อรอแป๊บอ๋อมีเดี๋ยวแจกต่อรอแป๊บด้วย มาแล้วครับแยกล่างครับผมจะแน่ขอสวยฮะ สวยที่โดนตัวเดียว <laughs> เอาได้อยู่โอ้โหลีเจแน่กูตายแล้ว แซนมีรูนเฮดครับมูนทีเดียวว่าไงแซนวัยรุ่น แซนทีเดียวเฮ้ยแซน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 แจ๊ กด skill 2ไว้ครับโอ้โหเจอลาซานนะครับกดแยกล่างครับผม โอ้โห อิ่มแล้วครับตอนนี้ โอ้โห26อิ่มอ่ะ ลีแน่คำ นี่ ดอนนาบานลีมีกระรองเท้ากรอ จะเคนยูแล้วมึง ยู <laughs> ได้อยู่ อุ้ยเจ็บดิมีปั่นเขา ดอนมึงโคตรเหงาเลยทั้งเกมแม่งไม่มีใครคุยด้วยเลย น่าจะเหงาดูทรงแล้ว เหงาจริง ตอนนี้สกอร์เท่าครับ เดี๋ยวไปแจกรอแป๊บ ตอนบอกเดี๋ยวไปแจกรอแป๊บเนี่ย NM มันก็สกอร์ประมาณนี้แหละมันก็ไม่ค่อย kill กันนี่ขนาด25นี่ว่า kill เยอะแล้วนะ20นาที kill 15ตัวเองอะ ถ้า CM ป่ะใน20นาทีล่อ เกิน20ดูดิแนมีแค่แบบกอสะท้อนกับ PK ตายบ่อยมี600นะที่ตัว นี่ดอนช่วยดันบ้านว่ะ ถารองเท้า3อันแล้วนะ ใส่รองเท้าว่ะ ยังไง
ระวัง
ฝั่งนี้ก็ แบบว่าดันอย่างเดียวโอเค โชคดีที่เป็นแซนนะครับแม่งกันตีลงมาได้ตอนไหนก็ได้โอ้โหตายแล้ว นี่แซนอยู่นี่แซนอยู่นี่มีลูดับเบิล ยูตัวปลอม ยูตัวปลอม เฮ้ยไอดอนลอยว่ะไอดอนลอย จีจีกันเล่นบอกจีจี เคนโง่อ๋อ เอาตัวปลอมตีตายนะเอาไอ้เหี้ยแล้ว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  โอ้เจอตัวปลอมตีตายครับผม จีแนบอก25นะ คิดดีๆ ใช่ไงมูลบอก
One of your structures is under attack.
25เงินมันก็ไม่ได้นำเท่าไหร่นะเพราะมีอามาดอนอยู่อ่ะอามาดอนมันดึงเงินอยู่ก็เหมือน35จริงๆของก็ไม่ได้ทิ้งมากนะ ถ้าเป็น CM ของกระจายไปแล้วเนี่ย โห18แล้วผม
Nemesis.
พวกดอกทองทำไมไม่คิวมันนะเชื่อแล้ว เริ่มเชื่อแล้วเป็นผู้หญิง <laughs> เริ่มเชื่อแล้วเชื่อเรื่องงอนแล้วแล้วก็ คำด่าเนี่ย <laughs> ผู้ชายน่าจะไม่ด่าคำนี้ ยังไงกันแน่ <laughs> เรียนแน่ฟาร์มจังตังมีไม่เกิน800 800 900ตายแก้ว800 900ตายแก้วไอ้สัส เศร้ายิ่งไปเลย ฟาร์มจนเจ็บมือไปแล้วไง ฟาร์มจนเจ็บมือไม่เกิดสักที โชคดีที่เหลือเป็นแซนนะเพราะว่ามัน ulti ตอนไหนก็ได้ค่อยเข้าไปบวกอะไรเงี้ย ตัวอื่นอาจจะแบบเข้าไปไม่ทัน แซนเนี่ยจะตามที่หลังเอาโดนนะครับแซนลงมาแล้วโอ้โหแนกูตายแล้ว เหลือ700อีกแล้ว ลุ้นต่อเนื่องครับ
Nemesis.
ยังไงตอนนี้แซนมีตัวทองแล้วครับผม ตอนนี้ไม่รอดแน่มึง เอ้ย เอาเขียนมึงยิวแต่ตัวปลอมอ่ะไม่ใช่ยูแต่ตัวปลอมนี่ฮุกมาไม่โดนนะครับพีดอนสโลช่วยครับผม เอ้ยดอน นะ ดอนช่วยไว้ทัน
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
แซมแม่งรอดอีกอะ ลืมบินวอล์ก
Invisibility.
เฮียแน่เงินมีไม่เกินพัน <laughs> เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เวลาเล่น normal นะแบบว่าจะบวกก็แบบเฮ้ยแป๊บนึงอีก200แป๊บนึงอีก400อะไรเงี้ยเพราะว่าตายเงินก็มันก็จะหายไปใช่ไหมมันก็แบบขี้เกียจมาฟาร์มใหม่เนี่ยตายเสียเงิน500เสียเยอะนะโอ้แม่งฟาร์มหลายกองอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยเล่น NM เพราะว่า เบื่อแม่งผัดไอ้เหี้ย carry แม่งผัดเฮ้ยอ๋อยังแป๊บนึง200แป๊บนึง400คือ CM เนี่ยมา ไปบวก ตายก็ไม่เสียหาย ตายก็ไม่เสียตังค์ แค่ตาย กูสาคิวพวกมึงเท่ากับแซนแล้วนะ อ๋อ19อุตส่าห์แจกเท่ากับแซนคิวแล้ว เมื่อไหร่พวกมึงจะชนะอามาดอนบอก ตอนนี้มีแยกล่างตัวทองมึงสายฟ้าครับผม สักชั่วโมงหนึ่ง
โจมตี
ฟักบอกว่าขอชั่วโมงหนึ่ง เราจะชนะ
ระวัง
ระวังเอาแซนอันตีลงแล้ววะ ลงไหมอ้าวลงด้วยครับลงกันเล็ดนะผมเรียบร้อยครับ กดตัวทองฮะ
โจมตี
โจมตีโอ้โห20คิวไปแล้ว ยู ดูแซนเลยว่าจะไปดูแลมาดอนนะ โอ้โห ใครออกระเบิดร่างปลอมวะ โอ้โหฟักออกครับ เย็ดเครอบนี้ลิเจเน่ไม่ตายเอา <laughs> นึกว่าจะไม่ตายยังไม่รอด ไม่รอดเฮ้ยดอนคิวเคนได้ไงวะ โอ้โหจังหวะนี้กูต้องดูภาพช้าแล้วไอ้เหี้ย ดี ดอนลี่ เหี้ยดูของจังไรมันเลยคิวเฉยเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมีแค่รองเท้าอ่ะเคนสู้ไม่ได้อ่ะเลเวลเคนก็เยอะกว่าด้วยนะ ไอ้ซ่า อย่างเลว เมื่อกี้เคนก็อยู่แล้วนะ ทำอะไรดอนไม่ได้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
นี่คือ บทลงโทษ ไอ้ยี่อย่างชอบ อ่อนจังเลยจะแน่บอกโทษฐานไม่ยอมคิวอีสองตัวนี้นี่ ผมเชื่อคนหนึ่งว่าเป็นผู้หญิง ตอนแรกผมก็ว่าไอ้ดอนไม่นิสัยไม่ดีเพราะแบบเป็นผู้หญิงปุ๊บผมให้อภัยเลย <laughs> เฮียเรียบร้อยครับมุกตายเลย
Can't touch this.
มีคนแจกยังจะ ดอนบอกดีมาก ต้องอย่างนี้บอกว่าการเล่นดีมากต้องอย่างนี้ โอ้ถ้ารีเพย์ฮอนแม่งฟังเสียงได้นะโคตรเจ๋วเลยอะแต่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ หลายคนบอก replay พี่อัดยังไงดูไงคือไอ้ replay เนี่ยรู้ไหมว่า สมมติผมอัดคลิปหนึ่งเนี่ย ประมาณครึ่งชั่วโมงนะไฟล์แม่งแบบ5กิก6กิกเลยนะแต่รู้ไหมว่าไฟล์ replay แม่งไม่กี่เมกเองอะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นไฟล์วิดีโอเว้ยมันเป็นแค่ไฟล์ข้อมูลเล็กๆอะ คราวเนี้ย มันเลยเก็บ replay ไว้ได้เยอะแยะมากมายถ้าเป็นไฟล์วิดีโอผมว่าน่าจะเก็บเหนื่อยอันนี้เก็บนิดเดียวนิดนิดจิตเดียวเองอะ ไฟล์ตัวไฟล์ replay อะไรเงี้ยแล้วเนี้ยผมก็เหมือนเอามาเล่นใหม่อะไรเงี้ยเหมือนแบบให้เกมมันทำข้อมูลใหม่ประมาณเนี้ย ยังไงครับผม นี่ โอเคยูแนนจัดไป2ครับโอ้โหบวกกันมั่วครับโอ้โหแซนมี skill โอ้โหแซนจัดไป3โอ้โห ไอ้สดอนดอนผสมโลง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
คิว 25 ครับ ยูแนนบอกไก่ครับผมอาพดอนบอกจบ อะไรของดอนวะ จ้า <laughs> เรียบร้อยครับผมอาพดอนชนะ ยูแนนบอกได้แค่นี้เหรอแซนคนแบกแม่งไม่พูดเลย อ่ะไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบาย กูได้เหรียญด้วยขนาดกูแจกนะได้เหรียญคือแบบ ได้โหวตเหรอโอเคไปแล้ว